ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำวิดีโอนะครับ ตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดิทัศน์ ตัดต่อ VTR ด้วย AI ผ่านระบบ Canva นะครับ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมให้รกเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมไฟล์นะครับ เตรียมไฟล์สื่อต่างๆ ที่เราจะมาตัดต่อเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างนี้ผมได้เตรียมไฟล์ไว้ 3 ชนิดไฟล์นะครับ ชนิดที่ 1 คือ MP3 นะครับ ซึ่งเป็นเพลงประกอบวิดิทัศน์ของผมนะครับ ไฟล์ที่ 2 คือไฟล์วิดีโอครับ คือไฟล์วิดีโอ ไฟล์ที่ 3 คือไฟล์รูปภาพ 3 ชนิดไฟล์นี้มาตัดต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหลักการเพื่อให้ท่านนำไปปรับใช้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เมื่อเราเตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์ URL canva.com นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว เรื่องพื้นฐานการใช้ Canva นะครับ ท่านก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะครับ Canva นะครับ พิมพ์คำว่า Canva นะครับ ให้ท่านเลือก Canva ฟรีนี้นะครับ เป็นแบบฟรีนะครับ ส่วนถ้าท่านอยากใช้แบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็ไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังของผมได้นะครับสำหรับมืออาชีพที่จะเปิดร้านต่างๆ ในการดีไซน์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็จะมีการเสียตังค์บ้างนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านใช้แบบฟรีนะครับ ซึ่งก็จะมีเทมเพลตสวยๆให้เลือกนะครับเลือกเลยนะครับ เลือกเลยเลือกเลยนะครับ เขียนว่าเลือกฟรีตรงนี้นะครับ พอเลือกมาปุ๊บนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ท่านต้องล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ การล็อกอินเข้าใช้งานสามารถล็อกอินผ่านบัญชี Gmail ที่ท่านมีนะครับ ผ่าน Facebook ที่ท่านมี หรือผ่าน LINE ที่ท่านมีนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งสามารถทำได้หมดนะครับ ในส่วนของผมนี้ล็อกอินเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านทางบัญชี Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกท่านต้องไปล็อกอินก่อนนะครับ วิธีการล็อกอินท่านก็ไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับ ในกรณีที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกที่เมนูเริ่มดีไซน์ครับ เริ่มต้นดีไซน์ครับเริ่มเลยครับ คลิกเลือกเริ่มต้นดีไซน์ จากนั้นระบบก็จะถามเราว่าดำเนินการต่อที่ Canva ใช่หรือไม่นะครับ เราก็เลือกเลยนะครับดำเนินการต่อที่ Canva พอเลือกปุ๊บครับ ก็จะเข้ามาสู่ หน้าหลัก Canva นะครับ วันนี้ เราจะมาทำวิดีโอนะครับ เราก็มาเลือกที่เมนูวิดีโอนี้ครับ ข้างหน้านะครับด้านหน้า Canva นี้ครับเป็น AI สามารถช่วยเราในการดีไซน์ได้เยอะเลยนะครับ เราก็มาเลือกวิดีโอนี้ครับ เลือกเลยครับ เลือกวิดีโอปุ๊บ พอเลือกที่วิดีโอ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของการดีไซน์วิดีโอ ซึ่งจะมีเทมเพลตให้เราเลือกต่างๆมากมายนะครับท่านก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เทมเพลตไหนที่ท่านชอบนะครับ เราก็มาคลิกเลือกดูทั้งหมดครับเทมเพลตที่มีทั้งหมดนะครับ โดยคลิกเลือกที่เมนูดูทั้งหมดครับ เลือกเลยครับ วิดีโอปึ๊บ ดูทั้งหมด พอดูทั้งหมด นะครับ ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ ซึ่งจะมีเทมเพลตสวยๆให้เราเลือกนะครับ ท่าน ชอบเทมเพลตแบบไหนนะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเลือกนะครับ ท่าน มาดูจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ด้านล่างขวามือของเทมเพลตนะครับ ท่านดูสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ มงกุฎตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์มงกุฎตัวนี้นะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์มงกุฎแบบนี้นะครับ แสดงว่าเทมเพลตนี้ จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีค่าใช้จ่าย ถ้าท่านเลือกใช้ท่านก็ จะต้องเสียตังค์นะครับ เสียตังค์ไม่เยอะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้พัฒนาเทมเพลตมาให้เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเป็นว่างเปล่าแบบนี้นะครับว่างเปล่าแบบนี้ ไม่มีสัญลักษณ์มงกุฎนี่ อันนี้คือใช้งานได้ฟรีนะครับ เลือกใช้ได้แบบฟรีเลยนะครับ สำหรับตัวอย่างในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเลือกแบบฟรีนะครับ เลือกแบบฟรี ผมก็เลือกเลยครับ ผมชอบตัวไหน ผมชอบตัวไหนนะครับผมชอบ สมมติว่าผมชอบตัวนี้นะครับ นี่สวยดีนะครับ ผมชอบตัวนี้ ผมชอบเทมเพลตตัวนี้ จะมาทำวิดีโอนี่ สวยดีครับ ผมก็ เลือกเลยนะครับปึ๊บ การเลือกนะครับ วิธีการเลือกคือดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราชอบตัวนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราชอบปุ๊บ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ ปรับแต่ง เทมเพลตนี้นะครับ เลือกเลยครับ ปรับแต่งเทมเพลตนี้ จากนั้นก็รอสักครู่ก็จะเข้ามาสู่หน้า ในการ ทำนะครับ หน้าในการทำปุ๊บ พอเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เรามาดูครับว่า ในฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือ ที่เราจะนำมาใช้ในการดีไซน์ คลิปวิดีโอของเรานะครับก็จะมีดีไซน์นะครับ มีองค์ประกอบ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ ข้อความนะครับกรณีเราจะเพิ่มข้อความนะครับ แบรนด์นะครับ อัปโหลดไฟล์ สามารถวาดภาพก็ได้นะครับเราลองมาดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราชอบตัวนี้แล้วเราลองกดดูครับว่าเราชอบจริงหรือเปล่านะครับ ยินดีต้อนรับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ขั้นตอนแรกครับ เราต้องมาอัปโหลดไฟล์หรือว่าสื่อที่เราจะ นำมาตัดต่อวิดีโอเข้ามาในระบบก่อนนะครับ โดยการเลือกที่เมนูอัปโหลดไฟล์ครับ เลือกที่เมนูอัปโหลดนะ เลือกครับ พอเลือกปุ๊บครับ เราก็มาเลือกตรงอัปโหลดไฟล์ครับ ผมจะไปช้าๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ ผมก็จะพูดช้าๆ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยนะครับ อัปโหลดไฟล์ครับ จากนั้นก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ท่านเซฟไว้ที่ไหน ท่านก็ไปเลือกตรงนั้นนะครับสำหรับผม เซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ วิธีการเลือกนะครับ ผมก็ Ctrl A นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็มาที่เปิดครับ ปึ๊บ จากนั้นก็รอ การอัปโหลดไฟล์เข้าระบบนะครับ อัปโหลดไฟล์เข้าระบบ เร็วหรือช้าก็ขึ้นกับ สื่อของท่านนะครับ ว่า มีมากน้อยเพียงใดนะครับ สื่อมีขนาดไฟล์ใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่ง ก็ต้องรอนะครับสำหรับการอัปโหลดไฟล์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดไฟล์ ก็จะมีรูปภาพนะครับรูปภาพของเรามาแล้วนะครับ รูปภาพของเรามาแล้ว วิดีโอมาหรือยังวิดีโอก็มาแล้วนะครับ แล้วก็เสียงครับ เสียงของเราก็มาแล้วนะครับ วันนี้ตามตัวอย่างผม จะทำคลิปวิดีโอ แนะนำ เพจของผมนะครับ ซึ่งมีความรู้ มาบรรยายนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ หน้าแรกครับ ยินดีต้อนรับนะครับ หากท่าน ต้องการแก้ไขนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการเลือกที่ คลิกครั้งหนึ่งตรงข้อความนะครับ จากนั้นเราก็ ดับเบิลคลิกครับ นี่ดับเบิลคลิกให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ ข้อความได้เลยยินดีต้อนรับ ถ้าเราต้องการคำว่ายินดีต้อนรับ เราก็ enter ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผมก็จะพิมพ์เลยนะครับ เข้าสู่ เพจอะไรก็ว่าไปนะครับต้อนรับเข้าสู่เพจ เสร็จแล้วปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวอักษรมันใหญ่เกินไปใช่ไหมครับตัวอักษรมันใหญ่เกินไปเราสามารถเพิ่มลดได้ตรงนี้ครับ สามารถเพิ่มลดตัวอักษรได้นะครับนี่ตรงนี้ครับ ถ้าเราจะลดตัวอักษรลงไปก็เครื่องหมายลบถ้าเราจะเพิ่มก็เครื่องหมายบวกนะครับและก็แบบตัวอักษรเราก็สามารถเลือกได้นะครับอันนี้ผมแค่สอนให้รู้หลักการนะครับท่านก็ค่อยไปตามเอานะครับอันนี้มันใหญ่เกินไปผมก็จะลดครับการลดก็นี่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ลดลงมาลดลงมาคลิกเลือกเลยก็ตึ๊ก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 ต้อนรับเข้าสู่เพจนะ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับลองใช้ดูครับได้ไหม ต้อนรับเข้าสู่เพจปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปสไลด์ถัดไปนะครับสไลด์ถัดไป ถ้าท่านต้องการเพิ่ม วิดีโอหรือรูปภาพนะครับก็สามารถเพิ่มได้โดยใช้เครื่องหมายบวกนี้นะครับกดเลือกเครื่องหมายบวกครับ เลือกเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มสไลด์ถัดไปนะครับ เพื่อเพิ่ม ขั้นตอนนี้คือการเรียงสื่อนะครับคือการเรียงสื่อครับ สไลด์ที่2สไลด์ที่3ก็บวกไปเรื่อยๆครับสไลด์ที่4บวกไปเรื่อยๆนะครับสไลด์ที่2ผมต้องการเป็นไฟล์วิดีโอครับผมต้องการเป็นไฟล์วิดีโอ เราไปเลือกตรงไหนครับไปเลือกชนิดไฟล์ครับวิดีโอนี่ครับเลือกชนิดไฟล์วิดีโอจากนั้น เราก็ดึงวิดีโอของเราเข้ามาครับวิธีการเลือกก็คือ คลิกค้างไว้ครับคลิกค้างไว้นะครับ จากนั้นก็ ลากมาเลยครับ ลากมาครับ ลากมาวางเลยครับ ลากมาวางปุ๊บนี่นะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
ลากมาวางแล้วนะครับ
วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหา
มาแล้วนะครับ ปิดไว้ก่อนปุ๊บ
ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ
มาแล้วนะครับจากนั้นนะครับ ขั้นตอนนี้เราเรียงก่อนนะครับเรามาเรียงก่อนนะครับ แล้วก็ลากมาแล้วครับทีนี้สไลด์ต่อมาเราต้องการให้เป็นรูปภาพใช่ไหมครับต้องการให้เป็นรูปภาพ เรามาเรียงก่อนนะครับก่อนมาปรับนะครับรูปภาพของเรามี3รูปภาพ ตอนนี้เรามีสไลด์เปล่าแล้ว1 2นะครับเพิ่มอีกสไลด์หนึ่งก็คือบวกตรงนี้ครับปึ๊บ จากนั้นก็ เลือกรูปภาพมาครับดับเบิลคลิกก็ได้ครับที่รูปภาพหรือจะลากมาวางนะครับดับเบิลคลิกก็ได้ครับดับเบิลคลิกภาพที่1มาแล้ว ถ้ามันยังไม่เต็มจอท่านอยากให้เต็มจอท่านก็สามารถที่จะลากนะครับขยายได้ครับขยาย ครับขยายขึ้นได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าไม่สวยนะครับท่านก็สามารถที่จะลาก ลบนะครับ สามารถลากมาอย่างนี้นะครับ ลากมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะให้เต็มจอโดยอัตโนมัตินี่ ได้นะครับ ท่านไปลองใช้ดูครับ ที่ 1 อันที่2นะครับอันที่2เหมือนกันนี่ผมก็ลากมาวางเห็นไหมครับ อันที่3ภาพที่3ปึ๊บ นี่ลากมาปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ปึ๊บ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  ตอนนี้เราเพิ่มขยายได้นะครับ เพิ่มขยายได้ สามารถเพิ่มขยายได้ ทีนี้ ขั้นตอนแรกคือการเรียงสื่อนะครับ เราเรียงได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เหลือเพลง เพลงประกอบเพลงประกอบ ก่อนที่เราจะไปใส่เพลงประกอบนะครับ เราลองเปิดฟังดูครับเราลองเปิดฟังดู เราลองเปิดฟังดูครับว่า สื่อของเรานี้นะครับ มันถูกเรียงตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ ลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดดู มาแล้วต้อนรับเข้าสู่เพจครับทีนี้ตรงนี้เราอยากให้มีเพลงประกอบนะครับ เพลงประกอบเราก็มาที่เสียงเห็นไหมครับ อันนี้คือไฟล์ ของเราที่เราเตรียมไว้ เราก็คลิกค้างไว้ครับ แล้วก็ลากลงมาครับ ลากลงมาใส่แท็กข้างล่างนี่ครับ แท็กข้างล่างอยากให้เริ่มตรงไหนเริ่มตรงข้อความปึ๊บนะครับ ลองมาเปิดฟังดูสิครับ มาหรือยังเพลงของเรา ครับลองดู ไปไหนล่ะยังไม่มาครับ เอาใหม่เอาใหม่ ลากมาใหม่ครับ ลากมาใหม่ลากลงมาลากลงมาวางข้างล่างครับ ปึ๊บ เราสามารถลากมาได้นะครับ ลากมาโอเค มาแล้วลองเลือกดูนะครับ ลองดู ลองเปิดดูครับ เห็นไหมครับ มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือเพลงนะครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอน
นี่นะครับ อันนี้เราลอง เปิดดูนะครับ ตอนนี้เราเรียงสื่อทั้งหมดหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาแต่งเอฟเฟกต์กันนะครับ เราจะมาแต่งเอฟเฟกต์กัน สไลด์ที่1นะครับเรียกเป็นสไลด์ดีกว่านะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ สไลด์ที่2นะครับ สไลด์ที่1คือนำเข้าเรื่อง สไลด์ที่2นะครับ สไลด์ที่3ก็เป็นภาพนะครับ สไลด์ที่1เปลี่ยนมาเป็นสไลด์ที่2นะครับ ท่านอยากให้ มีเอฟเฟกต์อย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับ โดยการทำยังไงครับ โดยการคลิก ตรง จุดไข่ปลาตรงนี้ครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ครับ เพื่อที่เราจะไปแต่งเอฟเฟกต์ครับ จุดไข่ปลาปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกต่างๆมากมายนะครับ ท่านอยากจะคัดลอกสไลด์นี้ท่านก็คัดได้นะครับ ท่านจะเพิ่มหน้าก็มาเพิ่มตรงนี้ได้ ส่วนตัวอย่างนะครับ ผมพาท่านไปเพิ่มตรงเครื่องหมายบวกตรงนั้นนะครับ ทำได้หมดนะครับ เรามาเลือกตรงช่วงเพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพนี่ครับ เพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพ เพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มเวลา ลดเวลา และก็ใส่เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพนะครับ ได้ ตรงเมนูนี้นะครับลองมาดูครับ ลองมาดูเพิ่มการเปลี่ยนภาพเห็นไหมครับ พอเข้ามาที่หน้านี้ครับ ก็จะมี เอฟเฟกต์ให้เราเลือกนะครับ เราจะเปลี่ยนสไลด์แบบไหนแบบละลายไปสมมติเราเลือกตัวนี้นะครับ แบบละลาย นะครับปึ๊บก็จะมีตัวอย่างให้เราดูคลิกดูนะครับ แบบสไลด์แบบสไลด์ ถ้าเป็นแบบสไลด์ก็แบบนี้ นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ นี่เป็นวงกลมเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวอย่างให้เราเลือกปึ๊บนะครับ ชอบแบบไหนท่านก็เลือกนะครับ ทีนี้ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาการเปลี่ยนภาพ ตามตัวอย่างนี้ 0.5 วินาทีนะครับ ท่านอยากจะเพิ่มระยะเวลาก็เลื่อนเอาเลยนะครับ เลื่อนขึ้นมาได้ เลื่อนขึ้นมาได้นะครับ สามารถเลื่อนเอานะครับ เลื่อนเอา แล้วก็ข้างล่างสามารถ เลือกใช้ได้หมดเลยนะครับ เอาแบบไหนจับคู่หมุนย้าย นะครับ ท่านก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง วิธีการเลือกทำยังไงครับ วิธีการเลือกสมมติว่าชอบตัวนี้นะครับ ท่านก็ดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บ มันก็จะเลือกให้อัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้คือเราเลือกเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราเลือกเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้ว เป็นสไลด์นี้นะครับ ทีนี้ จากสไลด์ที่ 1 เปลี่ยนมาเป็นสไลด์ที่ 2 นะครับ ผมเลือกเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ สไลด์ที่ 3 จะเปลี่ยนเป็นสไลด์ที่ 4 ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เลื่อนมาเลื่อนมาปึ๊บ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  เลื่อนมาเห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้ นะ เลื่อนมา ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ สามารถที่จะ ไปเลือกใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ วิธีการ เลือกใช้เอฟเฟกต์ก็ เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาตรงนี้ครับนี่จุดไข่ปลานะครับ จุดไข่ปลาปึ๊บขึ้นมา จากนั้นก็เพิ่มช่วง การเปลี่ยนภาพ นะครับ ช่วงการเปลี่ยนภาพก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าต้องการแบบละลายปึ๊บหรือแบบนี้ นะครับ หรือแบบกวาดเป็นสีแบบนี้ผมเลือกตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ท่านก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บมาแล้วครับ มาแล้วนะครับ สไลด์ต่อไปก็เช่นเดียวกันนะครับ สไลด์ต่อไปก็เช่นเดียวกัน เลื่อนดูครับ สไลด์ต่อไปก็เช่นเดียวกัน เลือกครับ ครับเลือกนะครับเพิ่มปุ๊บ ไปเลยนะครับ เอาไปเลยครับ เป็นตัวอย่างแค่นั้นนะครับ ท่านก็ ไปทำเอานะครับ ท่านก็ไปทำเอา วันนี้ แนะนำแค่หลักการนะครับ การปรับแต่งต่างๆ ท่านก็ ไปทำเอานะครับทีนี้เราลองมา เปิดดูก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ
เนื้อหาสาระมาฝากเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่าน
ลองดูนะครับ ท่านก็ลากมาครับ ลากมาที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นวิดีโอ มาที่จุดเริ่มต้นวิดีโอปึ๊บนะครับ นี่ ลองดูครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ปึ๊บมาแล้วครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมปังปอน
ก็บรรยายไปนะครับ
มีเนื้อหาสาระมาฝากเช่น
ครับผม อันนี้คือการแต่งเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ เราอยากจะเพิ่มลดเสียงเพลงทำยังไงนะครับ ในกรณีที่ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ตามตัวอย่างนี้ กรณีที่เสียง background ของเรามันดังเกินไปนะครับ มันจะรบกวนเสียงคลิปบรรยายนะครับ วิธีการเราก็สามารถที่จะลดเสียงได้นะครับ โดยการคลิกขวาตรง track ที่เป็น ไฟล์ MP3 นี่ครับ เห็นไหมครับในตรงนี้ นะครับ คลิกขวาครับ จากนั้นก็มาคลิกขวา คลิกขวาก็มาเลือกตรง ระดับเสียงนี่ครับ เราสามารถเพิ่มลดได้นะครับ ที่ระดับเสียงครับ เลือกเลยครับ ระดับเสียง เห็นไหมครับ จาก 100% เราก็ลดลงมาให้เหลือสัก 10% ก็ได้นะครับ 10% ลองมา 10% 10% นะครับ ตามตัวอย่าง ลองมาเปิดฟังดูครับ ทีนี้ มาเปิดฟัง เห็นไหมครับ มันก็จะลดเสียงลง พอไปถึงช่วงบรรยาย
ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมปังปอน
เสียงบรรยายเราก็จะชัดเจนนะครับมันก็จะทำให้ คลิปวิดีโอของเรามีความน่าเชื่อถือนะครับ
มีเนื้อหาสา
ครับนี่ก็คือ ขั้นตอนการตัดต่อ วิดีโอวิดิทัศน์ นะครับ มีขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับท่าน ก็ไปเลือกใช้ดูนะครับ มันมีเครื่องมือให้เรา ทำหลากหลายนะครับ ท่านก็ไปเลือกทำดูนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วสมมติว่าคลิปวิดีโอของผมนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเอา คลิปสวยๆ เอาข้อความสวยๆในอินเทอร์เน็ตมาใส่ ข้างหน้าใส่ข้างหลังแต่งเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับ วันนี้ตามตัวอย่างผม ไม่เอามาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เพียงแค่มาแนะนำให้ท่านรู้จักหลักการในการทำ วิดีโอนะครับ สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะเผยแพร่วิดีโอของเรา เราจะดาวน์โหลดนะครับ เราก็มาเลือกที่แชร์นี่ครับ เลือกแชร์ครับ ด้านบนนี้ครับ เลือกที่แชร์นะครับ แชร์ แชร์ เลือกเลยนะครับ แชร์ปุ๊บ ทีนี้นะครับ เราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปให้เพื่อนเปิดดูนะครับ หรือนำไปใช้ในห้องประชุม นะครับ หรือนำไปใช้ในห้องประชุมได้นะครับ แต่ถ้าท่านกลัวว่าอินเทอร์เน็ต จะไม่มี เราก็ดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลดครับ เลือกดาวน์โหลดครับ เลือกดาวน์โหลด เลือกดาวน์โหลดปุ๊บ ชนิดไฟล์เป็นอะไรครับ ปกตินะครับ ก็สามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับ เป็นรูปภาพก็ได้เราเลือกเป็นวิดีโอนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นวิดีโอปุ๊บนะครับ กี่หน้าครับ 5 หน้าเมื่อกี้นะครับ ตามตัวอย่างเรามี 5 หน้านะครับ เราก็ดาวน์โหลดทั้งหมด 5 หน้านะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เลือกทั้งหมด เสร็จแล้วปุ๊บ จากนั้นก็ดาวน์โหลดครับ จากนั้นก็รอนะครับ เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ ขนาดนะครับ ขนาดของไฟล์นะครับ ขนาดและก็จำนวนหน้าที่เราทำนะครับ อันนี้ของผมจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่า เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แค่ 5 หน้านะครับ หรือว่า 5 สไลด์ ก็รอครับทีนี้ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะถูกดาวน์โหลด เข้ามาในเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ ไฟล์ของเราจะถูกเก็บอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ดับเบิลคลิกลองมาดูสิครับ วิดีโอของเรา เห็นไหมครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการ
ครับผม ครับนี่ก็คือวิธีการ ตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดิทัศน์ แบบมืออาชีพโดยใช้ AI Canva นะครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านลองไป ทำดูนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับ แต่มืออาชีพแน่นอนนะครับ แต่มืออาชีพแน่นอนนี่ก็คือหลักการที่ผมได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนำสาระดีๆมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ